ลายคนที่ตอนนี้รู้สึกปวดศีรษะปวดหัวนี่แหละ
ครับ อืม
คือถ้าปวดปกติใช้พารา หายก็โอเค แต่ถ้าคือขนาดแบบปวดแบบเฉียบพลันนะ ปวดแบบเฉียบพลันเลยนะ
อืม อืมอืม
เสี่ยงเส้นเลือดสมองโป่งนะ
อืม
ควรจะรีบพบแพทย์นะ ถ้าหากไม่ได้รับการรักษาหรือว่ารักษาไม่ทันเนี่ยอาจจะรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้
ใช่
อันนี้ก็เตือนกันหน่อยนะอากาศร้อนๆหรือบางทีมีเรื่องเครียดอะไรเยอะริมลงริมเลือดอะไรประมาณนี้คือเส้นเลือดอันนี้มาจากทางด้านของนายแพทย์สมศักดิ์
นะฮะ ใช่
อรรถศิลป์นะฮะอธิบดีกรมการแพทย์
ครับครับ
ท่านก็บอกว่าเส้นเลือดโป่งเส้นเลือดสมองโป่งพองเนี่ยนะฮะเป็นภาวะของผนังหลอดเลือดอ่อนแรงครับนะฮะก็เลยทำให้อาการโป่งเกิดขึ้น
อืม
เกิดได้ทั้งหลอดเลือดแดงหรือเป็นหลอดเลือดดำก็ได้นะส่วนมากที่มักคือจะพบบ่อยก็จะเป็นหลอดเลือดแดงนะฮะเมื่อเส้นเลือดโป่งพองถึงจุดหนึ่งเนี่ยก็จะมีการแตก
อืม ครับ อืม อืม
ซึ่งในทำให้เกิดภาวะที่สำคัญก็คือเลือดออกในช่องใต้
ในสมองใช่ไหมเยื่อหุ้มสมองอย่างนี้ใช่ไหมอืม
ถูกต้อง
ครับ
นะฮะแล้วก็อันตรายก็อาจจะถึงพิการหรือสูญเสียชีวิตได้ นะครับมี2ประเภทด้วยกันเส้นเลือดสมอง
ใช่
เลือดชมสมองเนี่ยมันจะลิ้นก็จะพันๆกันหน่อยนะเส
อืม้
นเลือดสมองโป่งพองเนี่ยแบบไม่แตกเนี่ย นะฮะทำให้เกิดอาการไปกดทับเส้นประสาทข้างเคียงครับหรือว่ามีขยะขนาดใหญ่ไม่น่าเชื่อว่าเส้นเลือดเราที่โป่งแล้วยังไม่ถึงขนาดแตกเนี่ย
อืม
โป่งมากเนี่ย 2.5 เซนคุณพิชิตคุณผู้ฟังคุณผู้ชมไม่น้อยนะขยายถึง
อืม
2.5 เซนติเมตร
ใหญ่นะ
ใหญ่ไง2โอ้โหก็นิ้วนึงอ่ะประมาณนิ้วหนึ่งนิ้วอ่ะ
คือ อ่า คือว่าเราหยิบปากกาขึ้นมาแท่งหนึ่งเนี่ยว่าปากกาใหญ่แล้วไม่ใช่แค่เพียงคนนั้นอีกนะ
ใช่ ถูก
ฮะ
ซึ่งอาจจะให้เกิดอาการชักหรือว่าอ่อนแรงได้ส่วน2ก็คือเส้นเลือดสมองโป่งพองแบบแตก
อันนี้คือแตกแล้วนะ
อันนี้แตกแล้วนะฮะก็ทำให้ความดันกะโหลกสูงขึ้น
ครับ อืม
ร่างกายก็จะหยุดเลือดไม่ได้นะผู้ป่วยก็อาจจะเสียชีวิตทันที
โอ้อันนี้อันตรายแล้วนะ
ถูกต้องสาเหตุก็คือความผิดปกติตั้งแต่กำเนิดหรือโรคทางพันธุกรรมหรือเส้นเลือดแข็งตัวและเสื่อม ภาวะการติดเชื้อนะฮะหรือมีอาการการอักเสบในร่างกาย เนื้องอกอะไรประมาณนี้ อาการที่พบบ่อยนะฮะปวดศีรษะอย่างรุนแรงฮะในทันทีทันใดนะอยู่เฉยๆก็จี๊ดขึ้นมา
อืม อืม
แล้วก็คลื่นไส้หมดสติหรือเสียชีวิตครับ จากการถูกกดทับเส้นประสาทนี่แหละคอแข็ง
อืม
คอแข็งไม่ใช่ดื่มจัดนะคอแข็ง หรือว่าปวดร้าวบริเวณใบหน้าการอุดตันของเส้นเลือดของหลอดเลือดนะฮะแล้วก็มีอาการชัก
ครับแต่แบบ อืม
นะครับก็ต้องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองเลย นะครับมี3ทางเลือกด้วยกันนะฮะ เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะฮะตรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าใช่แล้วก็หรืออาจจะมีการฉีดสารทึบแสงเข้าไปในเส้นเลือด
มาถึงการตรวจรักษา ใช่ใช่ อืม
อะไรประมาณนี้คือเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือถ้ามีอาการผิดปกติหรือว่าปวดศีรษะอย่างรุนแรงคุณผู้ฟังอย่ารอช้านะต้องรีบพบ
อืม ครับ
ต้องรีบเลยนะพบคุณหมอ
ต้องรีบต้องรีบนะฮะ